อะไรแปลก
หมายถึงว่า เป็นความรู้สึกแปลกๆนะที่ที่ได้มีเพื่อนแบบสมิงเกิลน่ะ ใช่
สมิเกอร์ไม่แปลกสักหน่อย
อ๋อใช่พูดไปก็จะแปลกๆก็ไม่แปลกก็ได้ นายชอบสีเขียวอย่างนั้นเหรอ
สมิเกอร์ชอบสีเขียว
โอ้ เราก็ชอบสีเขียวเหมือนกันน่ะ
เยี่ยมไปเลย
ผมชอบสีเหลืองน่ะ
โอ้ยสีเหลืองตายละ
สีเหลืองไม่เข้าพวกเว้ย
ว่าแต่สมิงเกิลนี่ กินข้าวกับอะไรเหรอแบบว่า อยากรู้น่ะ
เราก็กินข้าวเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละ
อ๋อโอ
จะหมายคิดว่าซีมิเกอร์จะกินปลาดิบงั้นเหรอ
้ อ่าเห็นในหนัง
ให้ตายสิ นายนี่มันตัดสินคนแค่ภายนอก
อ่าเป็นครั้งแรกนะที่ที่ได้คุยกับสมิงเกิลน่ะใช่
นายกำลังจะหลุดว่าสัตว์ประหลาดใช่ไหม สมิเกอร์ไม่ชอบให้ใครเรียกว่าสัตว์ประหลาด
ไม่ใช่หรอกแต่ตื่นเต้นนิดนึงน่ะ
เอาล่ะ ซี Cj Brother
อืม ใช่
มาเข้าเรื่องกันดีกว่า
โอเคได้
นายเพิ่งเข้ามาอยู่ที่เมืองนี้สินะ
อืมวันนี้วันที่สี่
วันที่สี่
ใช่แล้วล่ะ
เยี่ยมไปเลยเป็นยังไงบ้างสนุกไหมล่ะที่นี่
โอ้ เมืองนี้มันเยี่ยมไปเลยล่ะยกเว้นวันแรกนะฮะ
นายโดนจับนั่นเหรอ
ใช่โดนจับไปแล้วสิ
ใครเป็นคนจับนาย
ไม่รู้มันบอกว่านักฆ่าร้อยศพมันสักลายไว้ด้วย อุ๊ยอู้อู้อู้
นายบอกสมิเกอร์มา
อืมไม่รู้จักชื่อมันหรอกแต่มันโดนตำรวจจับไปแล้วล่ะ
มันโดนจับไปแล้วงั้นเหรอ
ใช่สิเจปลอดภัยดีเพราะว่า
ถือว่ามันโชคดีไป
ใช่
ซีเจเป็นเพื่อนสมิเกอร์แล้ว
อ๋อ อ๋อใช่
สมิเกอร์จะไม่ยอมให้ซีเจ จะต้องได้รับความไม่ยุติธรรม
อืมใช่อุ่นใจเลยล่ะสมิงเกอร์เออ
คือสมิเกอร์ได้ยินมาว่าซีเจกับเพื่อนๆเนี่ยรวมแก๊งกันอยู่แต่ว่า
ว่า
มีคนอยู่สามคนใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่มีกันสามคนเองละมีบุญเย็นแล้วก็อีกคนหนึ่งนะหมีน่ะ
คือที่เมืองเนี่ยเขาให้ตั้งแก๊งด้วยจำนวนสมาชิกหกคน
หกคนโอ้
ซีเจรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่รู้เลยล่ะ
ไอ้สมาชิกหกคนเนี่ยเขามีไว้เพื่อ เอ่อทำงานผิดกฎหมายเนี่ยนะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ห้ามสมาชิกแก๊งอื่นมาช่วยกันข้ามแก๊งอะไรแบบนี้
อ๋อ
ก็คือหมายความว่าถ้าจะทำงานผิดกฎหมายมันก็จะต้องทำได้แค่ภายในหกคนที่ต้องส่งรายชื่อ
ใช่
พอดีกับที่สมิเกิลตอนนี้ก็ว่างอยู่
ว่างอยู่โอ้ดี
ใช่
เกี๊ยวก็ว่าง
สมิเกิลก็เลย ชวนตานี่เนี่ย
เออ
มาตั้งแก๊งทำอะไรด้วยกัน
เขาชื่อว่าเกี๊ยวหมูใช่ไหม
เจียวหมู
เจียวหมูอ๋อ
เกี๊ยว
อ๋อเกี๊ยวถูกแล้วโอเค ดีดีเลยล่ะสามีก็แล้วแล้วอีกคนหนึ่งคือใครกันล่ะ
อีกคนงั้นเหรอ จริงๆสมิเกิลมีเพื่อนอีกคนนึงแต่ว่าเขาติดธุระเขายังมาไม่ได้
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าแต่ว่าไม่ต้องรอเขาก็ได้
อ๋ออ๋อ
แต่ถ้ารอรอได้ก็ดีรอไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เอาโอเคไม่เป็นไรหรอกห้าคนก็ไหวนะคิดว่า
แล้วนายรู้หรือเปล่าว่าสมิเกิลเนี่ยเป็นเจ้าของสถานบันเทิงในเมืองแห่งนี้
โอ้เคยได้ยินมาแล้วล่ะสมิเกิลนายเป็นเจ้าของผับใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้สมิเกิลก็จะเปิดผับถ้าซีเจเป็นเพื่อนของสมิเกิล
อ่า
ซีเจไปที่ผับของสมิเกิลได้ฟรีสมิเกิลจะเลี้ยงเอง
โอ้นี่ปกติเสียเงินเหรอ
เสียเงินสิ
โอ้ตายละโอ้ดีจัง
ขายเบียร์สองร้อยเนี่ยเหล้าสี่ร้อยแรงหัวทิ่มเลยล่ะนี่สมิเกิลต้องไปทำใบอนุญาตมาตั้งนานเสียค่าสวยไปก็ตั้งเยอะ
แล้วมีมีเรื่องถามสมิเกิลนิดนึงน่ะ
ว่าไง
มีสมิเกิลมีของรักไหม
สมิเกิลกำลังตามหา มีคนขโมยของรักของสมิเกิลไป
นั่นไง
ของรักของข้า
อ๋อชัดเลย
เมื่อวานสมิเกิลได้คุยกับหมีคร่าวๆบอกว่าตอนนี้นโยบายก็คือจะให้ทุกคนส่งคนละห้าพันต่อวันใช่ไหม
ห้าพันต่อวัน
ได้ยินหมีบอกว่าจะซื้อรถให้สมาชิกเนี่ยตอนนี้ซีเจมีรถหรือยัง
อ๋อมีมอเตอร์ไซค์ไง
มอเตอร์ไซค์งั้นเหรอ
ใช่คันเล็กๆอ่ะสกูตเตอร์
นายเอาไอ้เศษเหล็กนั่นไปทิ้งได้ละ
โอ๊ยตายแล้วหยาบคายสมิ
ตามสมิเกิลมา
เอ้ยสมิเกิล
สวัสดีหมอปีเตอร์
จ้า
นี่คือ brother ของสมิเกิล
ชื่ออะไรอ่ะ
ซีเจ
อ๋อซีเจ
อ๋อซีเจคนที่เป็นตัวประกัน เอ็ม วี พี นี่เอง
อ๋อจำได้แม่นเลยนะ
นาเย็น
ตีครับผมเป็นไงบ้าง
สมิเกิลกำลังจะพา ซีเจไปเต้นรถนี่คือรถของสมิเกิลเองซีเจ
โอ้ว้าวเยี่ยมไปละละมันเหมือน
โอ้ยดูท่อสิดูท่อ
เหมือนรถที่จับตัวซีเจเลยว่ะ
โอเค
ค่อยๆจับนะระวังบาดทะยักแดด
โอเค
สวัสดีพี่ชาย
สวัสดี
พี่ชายจะไปไหนกันนะ
ไปไหนก็เรื่องของข้า
ให้ตายสิ
ให้ตายสิกำลังจะไปเต้นรถกันมีอะไร
เหรอแล้วข้างๆพี่ชายน่ะใครน่ะ
ข้างๆพี่ชายนี่คือ Cj Brother
ใช่
นี่คือ Cj Brother
เองจ้ะ
อ๋อ
แล้วนายคือใครเนี่ย
ซีเจจำหมีไม่ได้จริงเหรออุตส่าห์
เอ้า
มาให้เข้าทีมเนี่ย
เอ๊ะ
หมีเองเหรอ
ใช่
กำลังจะพาซีเจไปดูรถเนี่ยซีเจบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์เสียงเคลงคันเดียว
ไปหาบุญเย็นก่อน
มาไปกันเถอะซีเจ
นั่นน่ะสิอ๋อรถในน่าสนใจเลยนะสมิเกิล
ใช่มันคลาสสิก
โอ้ยรถใครล่ะ
รถเจียวหมูไง
อ๋อโหสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ว้าว โอ้ยหนาวมากเลยข้างนอกอะ
เฮ้ยเบลอ
ตายเถอะ
ใส่เสื้อหนาๆสิ
แล้วจะพามาดูรถอะไรสมิเกิลซีเจไม่มีตังค์
ซีเจไม่มีแต่สมิเกิลมี
โอ้โหเหมือนจะใจดีซื้อให้เหรอเนี่ย
สมิเกิลให้ยืมก่อน
อ๋อ
นายไม่ควรขับแค่รถเสียงเคลง
โอเคได้ยืมก็ยืมน่ะ
ตอนนี้เราคือ brother
brother ใช่
หรือว่าสมิเกิลไม่ควร spoil ซีเจมันจะทำให้ซีเจเสียนิสัยหรือเปล่า
ไม่หรอก
งั้นกลับกันดีกว่า
จะได้อยู่แล้วนะ
สมิเกิลล้อเล่นนะ brother
ขอให้ตายเถอะ
เอาล่ะซีเจรถ แปดพัน ฉันแนะนำ Oracle เป็น แปดพัน ที่ดีที่สุด
ว้าว
ทั้ง speed ทั้งการควบคุม
โอ้โหนี่สมิเกิลรู้เรื่องรถทุกอย่างเลยปะเนี่ย
สมิเกิลก็พอรู้บ้างสมิเกิลมีเพื่อนเป็นช่างเยอะ
ว้าว Oracle หรือเปล่าคันนี้ใช่ไหม
ใช่ Oracle
นี่ไงคันนี้หรือเปล่า
ถูกแล้ว
Oracle เอส เอ็กซ์
เนี่ยสีดำโอเคไหม
เฟี้ยวเหรอซีเจ
โอเคเยี่ยม
เหมือนของไข่ตุ๋นเลยนี่ใช่ไหม
เออไปก่อนนะ
โอเคเจอกัน
ไม่ใช่
โอเค
เรา
ไปคุยกาลาดดีกว่าซีเจบุญเย็นอยู่กาลาด
โอเคได้
ไข่ตุ๋นแล้วแสนแสบอ่ะ
เดี๋ยวแสนแสบตามมาน่ะ
โอเคเราไปรับบุญเย็นก่อน
ฮะแสนแสบนี่เขาคือใครกัน
เขามาจากเอ่อเรือสำเภาเล่มเรือลำเดียวกัน
อ๋อเหรอ
โอ้หมีใช่
เห็นเขาคุยกันถึงเรื่อง รวมกวนน่ะ
อ๋อ
สมิเกิลเขาชวนไง
แล้วเราจะเริ่มทำผิดกฎหมายหนักๆเลยเหรอ
ไม่รู้สิเขาบอกว่าต้องมีหกคนอะไรไม่รู้น่ะเขาชวนอ่ะ
อ๋อเรามีเท่าไหร่แล้วอ่ะ
มีห้ามั้ง
ไข่ตุ๋นอีก
อ๋อเป็นหกแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ ถ้าไข่ตุ๋นก็เป็นหกแล้วล่ะ โอเคงั้นก็ครบปะสิเพราะว่า
แต่เราจะเริ่ม
ถามอยู่
เริ่มทำบาปเลยใช่ไหม
ซีเจอะยังไง
วันนี้ไข่ตุ๋นก็ลองมาแล้วล่ะ
อุ๊ยจริงหรือเปล่า
ใช่
ตายแล้วเป็นไงบ้าง
บอแบเลยล่ะ
แต่ทีเนี้ยเราเราเราก็จะหนักหน่วงไปทางนั้นเลยเพราะเขาเป็นสายดำกันเลยน่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวนะ
ใช่เขาจะไม่มาเก็บนมวัวเก็บอะไรกันอย่างนี้เลยนะ
จริงหรือเปล่าอุ๊ย
ใช่ ฮัลโหลอยู่หน้าร้านรถนะบุญเย็นบุญเย็นบอกว่าอยู่กาลาดอีกแล้ว
โอเค แล้วหมีได้ไปเคลียร์เรื่อง เรื่องที่เราไปขโมยหินไหม
ไปแต่ว่าหมีกำหมัดแน่นเลยโดนโดนล้อมหน้าล้อมหลังเลยดีที่เขา เขาคุยกับเราน่ะเขาไม่ลงมือ
เขาคุยได้ยังไงเนี่ยไอ้ไอเด็กนั่นมันเห็นเราได้ไงน่ะ
อาเปาก็เลยขอโทษอาเปาบอกว่านึกว่าเราเป็นโจรเขาเลยวิ่งหลบอยู่บนรถแท็กเตอร์
อ๋อ
เห็นเรามาปุ๊บเขาเลยรีบวิ่งเลยหนีก่อน
โอ้ยมันก็กลัวนี่หว่า โอ้แล้วก็ทำห้าวใส่พวกเราโถ่
เย็นขึ้นมา
ขึ้นมา
โอ้รถไหม้ใครเนี่ย
รถฉันเองล่ะ
โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องรถไหม้
อืมเย็นว่าไงอ่ะเขามาชวนซีเจ
แล้วแต่เลยนะ
แต่เราจะเขาจะเป็นแบบดำๆเลยนะ
ดำๆนี่เขามีเรื่องกับใครหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีแต่เขาจะเป็นแบบงัดรถขายยาเก็บยาอะไรกันอย่างเดียวเลยมีกลัวเราจะไม่ได้ไปเก็บนมอะไรกันพวกนี้
อ๋อนั่นน่ะสิก็กลัวเหมือนกัน
เขาถอยมา
ฉันก็กลัวนั่นแหละเราจะไม่ได้เก็บนมมันอ่ะ
แต่ซีเจบอกเลยว่าซีเจรับเงินเขามาแล้วแปดพันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันกับบุญเย็นช่วยโปะให้ก่อนได้
ใช่อ่ะฉัน
เรื่องนั้น
แดงน่ะไปฟอกก็แป๊บเดียวนะ
พวกเราเป็นสายไม่ค่อยทำงานด้วยนะ
ใช่แล้วก็
แบบช้าเสื่องช้ามากเลยนะกลัวจะไปแบบทำให้เขาแบบช้าไปด้วย
ใช่ฉันกลัวเขาไม่พอใจแล้วเขาด่านะ
นั่นน่ะสิก็ไม่หรอกด่าไม่เท่าไหร่แต่เขางาบหัวเราได้ทำไงน่ะ
ใช่เนี่ยแหละ
ไอเราก็นึกว่ารวมกวนแล้วมันจะเรียกว่าอะไรนะมันก็แบบชิวๆไง
โอ้โหต้องลองคุยน่ะ
เนี่ยไปคุยบ้านพักเขาก็ได้
โอ้เขามีบ้านพักด้วยหรอ
ไม่รู้เขาหน่ะเนี่ยเขาพาไปเที่ยวเขาบอกเป็นบ้านสมิเกิล
ระวังนะเข้าเข้าไปเขาจะทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เอาอาวุธมาด้วยนะซีเจ
ใช่เข้าไปแล้วออกไม่ได้นะโดนกระทืบอยู่นั้นน่ะ
นี่เลยต้องบอกเจียวหมูแต่เจียวหมูเป็นเพื่อนหมีดิ
ใช่
โอเคอยู่พี่เจียวหมูไปด้วยนะน่าจะพอคุยได้
ก็พี่เกียวหมูเขาจะเข้ากวนด้วยนี่ไง
อ๋อ
ใช่แต่
แต่ได้ข่าวว่า
สมิเกิล
สมิเกิล
เพิ่งออกมาจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะเมื่อเขาแตกออกมานะ
ใช่
เรื่องการ
กลุ่มชื่อว่าตะวันฉายไหมถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้าที่หมีจำไม่ผิดนะที่ได้ยินมานะเรื่องผลขัดผลประโยชน์ในการขายยา
ใช่ขัดผลประโยชน์กันนะก็เลยแตกออกมานะ
ใช่หมีเลยกลัวเป็นแบบนั้นน่ะ
ใช่ฉันก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่านะ
นี่คือจะไม่รู้เรื่องไงก็เลยตอบตกลงไปนะ
นั่นแหละมีคนมาเล่าให้ฉันฟังเมื่อวานนะกับหมี เจนมั่นใจใช่ไหมตรงนี้
แน่นอน
ลื่นนิดหน่อยนะระวังด้วยพี่เจ
สมัย ยู แอล เอ นะครับจนชินละ
เออเออ
แอล เอ นี่ลอสแองเจลิสเหรอ
ร้อยเอ็ด
โอ้โห
นี่เหรอบ้านเขา
ไม่อยากไม่อยากเข้าบ้านเขาเลยนะ
โอ้จะกระเหมือง
เออ
ทำไมมันดูแปลกๆ
ระวังเลยนะพี่เจ
นั่นน่ะสิ บ้านนายแปลกๆแล้วเนี่ย อุ้ย
ปลอด
จริงด้วยโอ้โหนี่คือกุญแจเหรออารมณ์อารมณ์มันเหมือนมาบุกรุกยังไงไม่รู้สมิเกิล
ยอดเลยสมิเกิล
เข้าไปเร็วทุกคน
เอ้า
มันมีก็ต้องสัญญาก่อนว่าอาจจะไม่ได้จับพวกเราไปทดลองอะไรใช่ไหม
สมิเกอร์จะจับทุกคนไปทดลองจะไม่เล่า
นั่นแหละสิ
เฮ้ยบ้านสมิเกอร์สุดยอดเลย
สมิเกอร์อาศัยอยู่ที่นี่แหละ
มันมืดไปไหม
ชอบอ่ะ
มันมืดมากเลยนะเนี่ยเริ่มหายใจไม่ออกแล้วสิ
โอ้ยฟุ้งมากเลย
มันโหงไปหมดเลยล่ะ
สมิเกอร์ซ่อนสมบัติของสมิเกอร์ไว้ในนี้
สมิเกอร์ซ่อนแหวนไว้แล้ว
มีซ้ายขวา
แหวนสมิเกอร์ถูกขโมยไปไปทางซ้าย
โอเคไปทางซ้ายอย่าไปขวานะ
แล้วขวามันเป็นอะไรล่ะสมิเกิล
สมิเกิลก็ไม่รู้
สมิเกอร์รู้
อ๋อมันคืออะไร
สมิเกอร์เตือนว่าทุกคนอย่าไป
อ่ะโอเค
โอเค
เราจะไปกันดีกว่าเราต้องฟังสมิเกิลนะ
ที่นี่ถูกสร้างเมื่อตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้ผ่านมาทางนี้ แล้วก็เลยได้สร้างที่นี่ไว้เอาไว้ขนทอง
ทองงั้นเหรอ
ใช่
ว้าว
แปลว่ามีสมบัติทองแน่เลย
แสดงว่ามีขนมแน่เลย
โอ้มีสมบัติ
ตอนนั้นเนี่ยมีคู่รักอยู่คู่หนึ่งเขามาหลบอยู่ในนี้
โอ้
แล้ว
ชื่อโกโบริกับอังสุมาริน
โอ้
มันจะคนๆนะ
แล้วยังไงต่อแล้วคู่นั้นรอดออกไปไหมอะ
รอดออกไปไหมเหรอ
ใช่
สมิเกอร์จะพาไปดูอะไร
โอ้ย
มีทางแยกแล้วล่ะ ยัง
เป็นอะไรกัน
ในนี้จะมีเหมือนสมิงเกอร์ออกมาอีกไหมอะ
ไม่มีแล้ว
ใช่
แยกนี้เลี้ยวขวา
อุ้ย
โอ้เลี้ยวขวาแล้วจะไป
แล้วถ้าตรงไปแล้วมันจะมีอะไรหรือเปล่า
มันมีแต่สมิเกอร์เตือนว่าอย่าไปจะดีกว่า
ใช่
โอ้ยเรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
มาบ้านสมิเกิล
ไปดูสมบัตินะสมิเกิลจะพาไปดูสมบัติ
ทางตันหรือเปล่าสมิเกิล
ไม่ตันมันเปิดได้แต่สมิเกอร์จะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งกับทุกคนก่อน
โอ้ยเอาแล้ว
มันเป็นความลับนะ
ได้เลย
นอกจากสมิเกิลแล้วเนี่ย คนที่เข้ามาที่เนี่ยไม่เคยมีใครรอดออกไปสักคน
โอ้ย
สมิเกิล
เออรอทำด้วย
เฮ้ยแล้วทางไหนเนี่ยโอ้ยเราต้องรอดสิ
ใช้ยังไงเราต้องรอด
จะมีคนหลงหรือเปล่าดูกันดีๆนายหลอกพวกเราหรือเปล่า
เฮ้ยข้างหน้าทางออกแล้วเริ่มวิ่งออกมาแล้ว
เอ้ย
เอาทางออก
เอา
แย่แล้ว
โอ้ my god
แย่แล้ว
ออกยังไง
ปกติมันไม่ปิด
ตายละ
ติดภาพแล้วซีเจเราติดกับมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ยแล้วทำไมเราเหลือกันแค่นี้อ่ะ
หรือว่าเหลือโดนแล้ว
นี่กุญแจ
ไปตามมาเร็ว
เราต้องช่วยกันดันอันนี้ไง
อ๋อตายละ
ก็โทรหารมตก่อน
รมต
สมิเกิล
เดี๋ยวสมิเกิลโทรหารมต
เกิดเรื่องอะไรเนี่ย
สมีเกอร์นายหลอกพวกเราเหรอ
เราจะโดนฆ่าไหม
สมิเกอร์อยากแกล้งทุกคนเล่นเฉย
แล้วสมิเกอร์ก็แกล้งตัวเองด้วยเนี่ยนะ
ๆใช่
โอ้โห
สมิเกอร์ทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วแต่
เฮ้ยเวรเลยเฮ้ย
ไข่ตุนไปไหนน่ะ
ไม่ไข่ตุนไม่ได้ยินเสียงใครน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ใจหมด
น่าจะโดนค้างคาวน่ะหรืออยู่ในที่กดอากาศต่ำ
เหมือนมีคนสะกดจิตไข่ตุนเข้าไปนะไข่ตุนไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ให้ตายสิ
นี่เรื่องด่วนเลยนะ ตรงนี้มีคนสิบกว่าคนกำลังหิวขาดอาหารและขาดน้ำ
อาการหายใจด้วย
ตอนนี้ทุกคนขาดอากาศกันแล้วด้วยเดี๋ยวสมิเกอร์จะส่ง จี พี เอส ให้ เอาสวัสดมาเลยนะ เอาสวัสดมา
ทำไมมันเริ่มมีน้ำแล้วน่ะ
พี่ก็ว่าไงเขาคุยไหมหรือเป็นระบบอัตโนมัติน่ะ เอาโอ้ย
เอ้า
หายตกมา
เอ้า
สมิเกอร์ไปแล้ว
อย่าบอกนะว่ายานแม่มารับแล้วน่ะสมิเกิลแล้วพวกเราล่ะ
แล้วพวกเราล่ะ เฮ้ย ช่วยพวกเราด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ลบลบ
ลบรถสีแดงลบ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 
ไข่ตุนออกไปไข่ตุนต้องได้เป็นเน็ตไอดอลแน่ๆเลย
ใช่ทุกคนจะดังแล้วน่ะเตรียมตัวไว้ได้เรียนจนจบแล้วน่ะเรียนฟรี
คุณเรียนรู้ได้ไงน่ะ
อ๋อพอดีฉันเห็นเคสเคสหนึ่งมาน่ะฉันก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น
ไข่ตุนก็เป็นเน็ตไอดอลไง
เรื่องของเราอาจจะได้กลายเป็นทำเป็นหนังเลยนะรู้ไหม
ใช่สมิเกิลมีคนมาช่วยเราแล้วสมิเกิลออกมา
อุ้ย
ได้แล้ว
อุ้ย
ไป
รอดแล้ว
ออกไปทีละคนออกไปทีละคน
ออกไม่ได้
ออกไปทีละคนเอาเอาพังแล้ว
เดี๋ยวสมิเกอร์จะอีกทีนะ
รอดแล้ว
รอด
ไม่ได้หลอกมาติดสมิเกิลขอโทษ
มันต้องมีคนเฝ้าหน้าปากทางเข้าออกไม่งั้นเป็นอย่างนี้แหละ
มันไม่มีสมิเกิลเคยเข้ามาสี่ห้าครั้งแล้วมันเปิดไว้ตลอดเลย
ใช่ครับ
ครั้งนี้ไม่สมิเกิลก็ไม่รู้ทำไมมันมีคนมาปิด
ใช่
สมิเกอร์ขี้ตู้
เอางี้ละกันถือเป็นการขอโทษพรุ่งนี้ผับสมิเกอร์สมิเกอร์จะเลี้ยงทุกคนตรงนี้เอง
ได้เยี่ยม
สมิเกอร์จะไม่คิดตังค์สักแดงเดียว
ต้องเลี้ยงน้ากับผมหนักๆแล้วเนี่ย
สวย
ใช่ผมต้องพรุ่งนี้เราต้องเมาให้มันเลย
ไปเจไปเที่ยวผับยังน่ะ
ยังอะเสร็จรอเนี่ย
ไม่ห้ามไม่ห้ามเลยยุกันอีกนะ
แล้วตกลงในถ้ำมันมีอะไรล่อสมิเกอร์
อะไรนะ
มันมีอะไรล่อในถ้ำนะ
มันไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นที่ที่สมิเกอร์เคยอยู่แค่นั้นแหละ
โอ้
แต่ถ้าอยากเอาใครไปเสี่ยมอ่ะก็เอาไปไว้ในนั้น
โอ้
เอาไปนะ
เอาไปเสี่ยมไงแล้วเราก็ถอยรถออก
ใช่
ก็ไข่ตุนยังไม่หายเมาเลยอะ
แล้วถ้าแบบเอาเสื่อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็เอารถไปคาไว้ในนั้นแล้วก็ระเบิดรถทิ้งก็จะไม่มีใครเข้าใครออกได้
ได้อยู่นะ
เราก็ต้องมีการโหดร้ายบ้างที่ซีเจเมืองมันน่ากลัว
ใช่ใช่
สมิเกิลจะช่วยแก้แค้นให้ซีเจเอง
ไม่เราเคลียร์กันแล้วนะ
ใช่ฉันเคลียร์แล้วแหละว่าเขาจะไม่มาหาอีกเรื่อง
เขาคือลุงพันธุ์งั้นเหรอ
ไม่เป็นคนในกลุ่มลุงพันธุ์น่ะ
เขาคือคนในกลุ่มลุงพันธุ์อย่างนั้นเหรอ
ใช่
สมิเกิลรู้จักเหรอ
เขาเป็นเพื่อนสมิเกิลเองแหละ
อุ้ยตายละดีแล้วล่ะที่เราไม่มีเรื่องนะ
แต่ว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละ
ก็ดีแล้วล่ะที่เคลียร์กันได้